เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2555 นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในตอนนี้เนี่ยคิดว่าปัจจัยหลักที่เข้ามาชี้นำทิศทางตลาดก็คงยังหนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาเรื่องของ Fiscal Cliff ของสหรัฐนะคะ กับการจัดการที่กำลังดำเนินอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการอยู่นะคะ ในส่วนของสภาคองเกรสสหรัฐที่ยังคงหารือหรือว่าเจรจาต่อรองกันอยู่ต่อการตัดลดงบประมาณ แล้วก็การปรับขึ้นภาษีของสหรัฐนะคะ ซึ่ง ในระหว่างทางตรงนี้เนี่ยเรามองว่า มันก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณความราบรื่นมากนักนะคะสำหรับการเจรจาของทั้งสองฝ่ายในส่วนของประธานาธิบดีโอบามาแล้วก็ ของพรรครีพับลิกันนะคะล่าสุดที่ ข่าวที่ออกมาในช่วงเช้าวันนี้เองเนี่ยก็พบว่าแพลน B ที่ทางโบเนอร์ได้เคยนำเสนอตรงนี้ก็อาจจะถูก drop ออกไปก่อนนะคะซึ่งตรงนี้ก็ให้ภาพที่มีความไม่ชัดเจนกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าจุดยืนของแต่ละฝ่ายเนี่ยของโอบามากับ ทางพรรครีพับลิกันเนี่ยก็ดูเหมือนจะยังไม่ได้ขยับเข้าหากันเท่าไหร่นะคะตรงนี้ก็ มองว่าความไม่แน่นอนก็จะมีมากขึ้นแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงของวันหยุดในเทศกาลคริสต์มาสนะคะแล้วก็คงมีการหยุดการเจรจาไปชั่วคราวนะคะแล้วก็คงจะเริ่มมาเปิดสำหรับ การประชุมสภาเพื่อโหวตอีกครั้งหนึ่งวันที่ 27 นะคะซึ่งมันก็ใกล้สิ้นปีเข้าไปมากเข้าไปทุกทีนะคะตรงนี้ก็คงเป็นภาพที่น่าจะเพิ่มความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนได้มากขึ้นนะคะถ้ามองในแง่ของ Fund Flow ที่มีเข้ามาสะสมหุ้นในตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผลักดันดัชนีหุ้นเราเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยก็ยังมองว่าต่างชาติยังคงซื้อสุทธิอยู่นะคะจากเรื่องของสภาพคล่องต่างๆนะคะเมื่อวานนี้ยังซื้อสุทธิ 1,650 ล้านบาทนะคะแต่ถ้าไปจับสัญญาณในตลาดอนุพันธ์เนี่ยจะพบว่าเริ่มมีแรงขายออกมามากขึ้นคือช่วงก่อนหน้านี้ ในขณะที่ต่างชาติซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็มีการซื้อบ้างขายบ้างสลับในตลาดอนุพันธ์นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้มียอดขายสุทธิออกมาในตลาดอนุพันธ์ค่อนข้างมากนะคะมากกว่า 2,900 สัญญานะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดสัญญาณขายทำกำไรที่จะมีตามมาในตลาดหุ้นได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงใกล้ เทศกาล เฉลิมฉลองในช่วงสิ้นปีนะคะก็มีวันหยุดกันค่อนข้างเยอะนะคะก็อาจจะมีการชะลอตัวลงไปนะคะสำหรับวอลุ่มการซื้อขายโดยเฉพาะในสัปดาห์หน้าตรงนี้นักลงทุนเราควรระมัดระวัง ความผันผวนในระหว่างทางที่จะมีมากขึ้นเป็นลำดับมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเรื่องของการขายทำกำไรในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดทางนะคะนักลงทุนก็ควรที่จะเตรียมตัวที่จะรับมือกับสถานการณ์นะคะตัว Set Index ของเราเนี่ยน่าจะมีความผันผวนมากนะคะเรามองในกรอบวันนี้ที่ 1370 ถึง 1385 นะคะแต่ว่าในส่วนของแนวรับเองเนี่ยก็อยู่ที่ 1370 ถึง 1365 นะคะถ้าแพนิคในตลาดที่มีต่อเรื่องของ การประชุมเรื่องของ Fiscal Cliff ที่เพิ่งออกมาในช่วงเช้านี้มีมากขึ้นก็อาจจะลงได้มากกว่านี้นะคะนักลงทุนก็จะต้องระมัดระวังตรงนี้มากขึ้นถ้ามีการดีดตัวขึ้นเนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสของการทยอยขายทำกำไรไปบางส่วนนะคะเราแนะนำต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะเป็นการขายทำกำไรออกไปเพื่อลดความเสี่ยงนะคะแล้วก็ค่อยลงไปรอรับด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะถ้ามองเอาลุกไปในปีหน้าเนี่ยเราก็ยังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อเรื่องของสภาพคล่องที่จะมีเข้ามานะคะแต่ในช่วง ต้นปีก็อาจจะมีสะดุดบ้างเพราะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะตลอดทางการปรับฐานหรือว่าพักตัวจากความไม่แน่นอนของหลายปัจจัยมันก็คงจะมีผลอยู่บ้างนะคะสำหรับการเก็งกำไรหุ้นรายตัวในระยะสั้นๆแบบนี้เนี่ยเรายังเน้นเรื่องของการเลือกหุ้นรายตัวเป็นหลักนะคะแล้วก็ธีมสำคัญยังคงอยู่ที่การบริโภคภายในเป็นหลักนะคะรวมไปถึงการใช้จ่ายปลายปีนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะวันนี้มีการปรับ ตัวไทยคมออกไปนะคะเป็นการตัดขาดทุนออกไปเพราะว่าเราคาดหวังจะเห็นการ rebound นะคะซึ่งก็ rebound ขึ้นมาจริงในระหว่างวันนะคะแล้วก็ลงไปอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็คงต้องตัดขาดทุนออกไปก่อนเพราะไม่ค่อย perform นะคะในส่วนของ KTC ที่เราแนะนำเข้ามาเนี่ย ถึงจุดทำกำไรนะคะใกล้เคียงก็ให้เริ่มทยอยทำกำไรออกไปได้นะคะ ที่ถือต่อในพอร์ตนะคะมีสมบูรณ์ Advanced Technology นะคะ ก็ยังมองกลุ่มยานยนต์ค่อนข้างดีต่อเนื่องนะคะเมื่อวานก็มีการประกาศตัวเรื่องยอดขายผลิตรถยนต์ยอดผลิตรถยนต์เดือนพฤศจิกายนนะคะก็พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 51 ปีนะคะ กำลังการผลิตมีกว่า 2.56 แสนคันนะคะเพิ่มขึ้น 982% นะคะก็ยังคงเป็นปัจจัยหนุนอยู่นะคะราคาค่อนข้างจะทรงตัวนิ่งๆมานานนะคะน่าจะได้รับ แรงสนับสนุนอยู่บ้างนะคะหรืออย่างน้อยสุดในภาพรวมตลาดที่อาจจะดูย่ำแย่ลงตรงนี้ก็ไม่ควรที่จะลงมากไปกว่านี้เยอะนะคะก็ยังให้ถือต่อในพอร์ตนะคะตัว RML ค่อนข้าง laggard สำหรับเราที่มีมุมมองต่อเรื่องของการเติบโต ของผลประกอบการที่จะค่อนข้างดีมากในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะรวมไปถึงแนวโน้มข้างหน้านะคะยังให้ถือต่ออยู่ในพอร์ตนะคะตัว TCAP Big C นะคะก็มองว่ายังอยู่บนธีมเรื่องของ การบริโภคภายในนะคะที่ได้อานิสงส์ล่าสุดจากเรื่องของภาษีที่รัฐบาลเพิ่งประกาศออกมาการลดภาษีบุคคลธรรมดานะคะเรายังคงค่อนข้างชอบทั้งในส่วนของเช่าซื้อหรือว่าค้าปลีกนะคะ CPF อยู่ในกลุ่มอาหารนะคะก็ perform ระดับหนึ่งเราก็ยังคงชอบอยู่นะคะก็แนะนำให้ถือต่อส่วน BECL ที่เพิ่งแนะนำเข้ามาเมื่อวานนะคะบนข่าวเรื่องของ การซื้อหุ้น TTW นะคะราคาร่วงหล่นไปในทางตรงกันข้ามนะคะจากที่เรามองว่าเป็นข่าวบวกนะคะก็นักวิเคราะห์ของเรามีการปรับตัวราคาพื้นฐานขึ้น จากเรื่องของการเข้าซื้อหุ้นในครั้งนี้ที่จะได้ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มมากขึ้นนะคะเราแนะนำให้ถือต่อนะคะเราไปทำกำไรแถว 35-36 บาทค่ะปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ